อาหารบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> ผู้มักก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แบบซอยบางๆพี่น้อง ใส่เลือดหลายๆ ก้อยขมๆครับ เนี่ย ซดต้มขมๆ ต้มก็ขมพี่น้อง โอ้ย เหงื่อแตกพลั่กเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันเวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง ปีใหม่ ปีใหม่ <laughs> มา มาพี่น้อง ได้ อันนี้ต้มขมๆพี่น้อง แล้วก็ก้อย ก้อยแบบใส่เลือดหลายๆพี่น้องเอ้ย ขมๆเนี่ย อาหารบ้านเฮา ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ ถือโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิถึงแล้วครับ มา มา มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวพี่น้อง ของแซ่บ <laughs> ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง เนี่ย ซดต้มขมๆ ต้มก็ขมพี่น้อง ก้อยขมๆครับ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> ผู้มักก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เข้าท่าครับผม อันนี้แบบซอยบางๆพี่น้อง ใส่เลือดหลายๆ อื้อหือ ป๊าด เข้าท่าพี่น้อง เจอพริกสดเข้าไปเหงื่อแตกเลยพี่น้อง โอ้ย เหงื่อแตกพลั่กเลยพี่น้อง